นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ โกกินแบบฟินฟิน <laughs> โกกินแบบฟินฟิน
มัน
ไม่มีใครแย่งไงกินไปเรื่อยๆ
ทางอีติกเยอะแหละ ทางนี้
ใจเย็นๆนะ
เยอะเนาะ
เป็นน้ำตาลอะไร ตาช้างใสเนาะ เห็นเอา
ฮะ
ดูตาเขาใส ตาคนเหลือง
เพิ่มเติมได้นะคะ ย้ายไม่ได้ยังไม่ได้ไง ย้ายได้ก็ดี
โอ้ตรงนึงไปใกล้แล้ว
อยู่แถวๆบ้าน โอ้คุณแม่มินิเม <laughs> แม่มินิเมจ๋า ตอนยังไม่มีเพื่อนไปเลยค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่เย้ตบมือ มาแล้ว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 แม่จ๋าปอปอยังไม่รู้จะไปกับใครเลยเนี่ย
ไปกับใครไปกับป้า
ไปป่ะ ไปเยอะ ไปกับวายุไปไหมว่างไหม ไปช่วยลงของเนาะ เดี๋ยวไปกับวายุมาเลยวันนี้มีใครอยู่บ้างคะ มีอยู่8บ้านค่ะคุณแม่จ๋ามีอยู่8 บ้านตอนนี้นะคะ8บ้าน
ยายไม่มาเลยยาย
คุณแม่จ๋ามีอยู่8บ้านค่ะคุณแม่มินิเม
ยายไม่
ที่ว่ายายจะกลมนี้ยายกันกราว มีอยู่8บ้านนะคะคุณแม่ มากัน8บ้านเลยนั่ง
ปีนี้อยู่ข้างบน
<laughs> หนุนไปเล่กันกลาวายุเพิ่มทรัพย์น้ำหวานบัวทองบุญเหลียแล้วก็ปู่นะคะคุณแม่จ๋าวัน1 2 3 4 5 6 7 8 8บ้านค่ะตอนนี้มีอยู่กัน8บ้านนะคะ มาเด้อเหมาอะไรก็เหมาได้เลยนะแม่ <laughs> แม่ครับรอไม่เหมา แจกได้นะคะมีฝาก ยายแหลวติงลี่ทูนแล้วก็ยายแหลวติงลี่บุญชูนะคะทูนหัว หลายๆบ้านเลยนะคะเลิศรักนะคะฝาก น้องขวัญใจ มาค่ะคุณแม่จ๋า ตอนนี้มีกัน8บ้านนะคะท่านไหนจะเมตตาแจกหญ้าแจกกล้วยได้นะคะตอนนี้หญ้าเหลือเต็มเลย วันนี้ไปกับวายุไปเนาะ ไปวายุไปเป็นเพื่อนนะให้ป้าวายุเป็นคนขึ้นลงหญ้าแล้วกัน
ขึ้นลงหญ้าเลย
เนาะเราไปกัน2คนนะคะวันนี้ขับรถเอง ทาโร่ไม่สบายทาโร่ไม่สบาย ทาโร่ง่วงมั้ง ขอบพระคุณคุณแม่จ๋าทุกท่านนะคะ มาด้วยท่านไหนจะแจกยานะ ยายังเหลือเยอะเลย จะไปเล่นที่ไหนดี ไปหาสาวเหียนก็ไปนะคะคุณแม่ไดมอนด์นะคะแม่วายุจะเป็นลมไหมไม่หรอก ทำงานเก่งเนาะแข็งแรงคุณแม่แหมแข็งแรงนะคะผู้หญิงรุ่นใหม่นะคะแข็งแรง
แข็งแรง
<laughs> หญิงรุ่นใหม่แข็งแรงดูว่ายายหน่อยอายุเท่าไหร่แล้วเนาะ แกยังมาขนยาได้
กว่าแล้ว
อันนี้ยายกันเกลา
เสียนเกษียณ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ราชการโบงกินของเสียนมันจะเกิด
มาเด้อนะคะไปหาไดมอนด์ด้วยนะแม่วันนี้ไม่ได้ออเดอร์หรอกนะแต่ว่าผ่านบ้านไดมอนด์เพราะว่าจะไปบ้าน ไปบ้านใบบุญ เพิ่มเติมได้นะคะ ไปวังทะลุกันไหมอ่ะ มีเวลามีอยู่แล้วนะวันนี้ออเดอร์ไม่เยอะ ฝากให้ย่าคนละ100 มัดเย่ขอบพระคุณค่ะแม่คุณแม่ไม่ได้ไม่ให้คนละ6 มัดกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณค่ะ8 บ้าน
แบบว่า
8 บ้าน8 6 54
ไปส่งเรื่องไอ้เปลี่ยน
อ่ะ ยายเขาจะเอากล้วยถุงหนึ่งอ่ะก็เหลือเท่าไหร่7 บ้าน เหลือ7 บ้าน7 6 42ป้า7 6 42เหลือ6 บ้าน6 6 36อ่ะเพราะว่าวายุให้ไปส่ง36 มัดลงเลย
36
ฝากโดเรมอนด้วยนะคะ36 คนละ6
โอ้
มัด
หกมัดเอ๊ะโยนมา
คนละ6 มัด โยนมาเลย
หกมัด
เออไอ้เปลี่ยน
36 มัดนะคะ
นับคนเดียวเลย
กราบขอบพระคุณคุณแม่มินิเมนะคะเมตตาแจกย่านะคะทั้งหมด8 บ้านนะคะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณคุณแม่มินิเมนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
สุขนะครับ
ทั้งหมดกี่บ้านให้ครบทุกบ้านเลยค่ะ8 บ้านจ้าคุณแม่จ๋า8แต่ว่าวายุให้ไปลงที่บ้านไง ก็ลงตรงนี้ยายบัวลอยมาแล้วนะ คนละ6 มัดนะคะกราบขอบพระคุณนะ8 บ้านเด้อคุณแม่ นะ
ใบ บู
โอ้ย
<laughs>
ปลัมกับตะเมียเลยโดนอะไรเลย
ขโมยอ่ะ
แหม รวยๆจ้าแม่
มาเพิ่มดีจีโบดีจีเราวิสาโกวิสากเมีย
คุณแม่ฮาตะเลกี่มัดกี่มัดแม่คุณแม่ฮาตะเลนะคะ ต่อคิว มานะคะคุณแม่จ๋า8 บ้านนะคะ
บอก
ยายบัวลอยจะมาช้าไปคุณแม่จ๋าคุณแม่มิ้นยายบัวลอยมาแล้วเมื่อกี้ก็ถามหายายบัวลอย ยายบัวลอยเพิ่งมานะคะ
ยืนไม่อยู่แล้วยืนจะล้มแล้วยืนจะล้มแล้วโอ้ย
มี
นี่ไงยายบัวลอยให้ยายด้วยเมื่อกี้บัวลอยไม่ได้ค่ะคุณแม่ผาออนเมื่อกี้อยู่แค่ข้างหน้านี้นะคะ
ใบ
ข้างหน้าไม่มียายบัวลอยเมื่อกี้
โอ้ย
<laughs> ไม่หมดไม่หมดนะคะยายบัวลอยได้จากคุณแม่มินิเมย์ด้วย6มัดก่อนนะคะยายบัวลอย ยายบัวลอยคุณแม่พาออนด้วย12มัดเป็น 18เป็น18
เออ 18เลยเป็นแค่อยู่เกิน
เปลี่ยนห้าเปลี่ยนอะไรไปกาว
เราจ้างน้ำพวกใจเราไม่อ่อนพวกจ้าง
ใส่พวกเราเสียรถใส่เยอะ
รบ มาแค่วิ่งเราเตอร์เราบนนึงบนกันเต่า
เอ๊ะแกเปลี่ยน เออ
ไม่ได้
เอาตัวเส้น
เอ๊ะ
มัด
ดู
ผมจะกลัวใหญ่ในคุณเติมโดนไอ้พวกนี้
บัวเนาะ
นี่คือตัวเส้น
จ้านะคะของคุณแม่นะคะพาออนให้ยายด้วย
ต้องคนเจ้ากิน ดู
เดี๋ยวเอา
ขนาดห้องน้ำ
คะแนนจะเอาอะไรยาย
400 คะแนน
จะเอาย่า
กล้วยก็ได้ครับ
เอาย่าจะเอาย่ากับกล้วยโอเคจ้า ของคุณแม่B2อายายบัวลอย400คะแนน
ลงอ่ะ18ตอนก็ได้
แปด เอายา200กล้วย200
18กับ12ก็เท่ากับ30พอดีถูกไหม
30
เอากล้วย 2
เออ
นะคะยายบัวลอย
30 นั่นจะลดใจเลย
30กล้วย2นะคะยายบัวลอยฝากให้เด็กทองสุก500โอเคค่ะคุณแม่ ฝากไดมอนด์ด้วยนะคะสาวเหี่ยน อันนี้นะคะยายบัวลอยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มินิเมนะคะคุณแม่พาออนคุณแม่B2นะคะเมตตายายบัวลอยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ ได้เลยค่ะคุณแม่นะคะทองสุก
ครับพี่เจ
โอเคหลบแล้วเดี๋ยวเอาตังค์ก่อนป้าเอาตังค์ให้หน่อยใส่กระเป๋า
ครับ มานะครับโชคดีนะครับ คะแนนรุ่นเรือนะครับ
สองสอง
มีโชคมีชัยนะครับ
ปู่จะกลับแล้วนะคะฝากปู่ได้นะคะจะต้อง
กินอิ่มแล้วครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวตาใหญ่เดียวเดี๋ยว
ได้ยิ่งได้นะครับ
ปู่จะกลับแล้วนะคะ คุณแม่มิ้นนี่นะคะบนยายบัวลอยมาแล้ว
นะครับ
ขอบคุณจ้าปู่ขอบคุณครับ
ดีนะครับสาธุบุญนะครับขอให้เป็นบุญโชคดีนะครับ
ให้ลูกหมันๆขายดีขายหมดทุกอย่างนะปู่
เฮงนะครับคุณแม่
ปู่อย่าเพิ่งเอามะม่วง2ถุงกลับบ้านด้วยปู่
ฮะ
มะม่วง2ถุงนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
5ไง เพราะว่ามันไม่ใช่อันไซส์เดิม
ตอนเช้าไป
ขอบคุณมากนะครับคุณแม่วัน
คุณแม่ดวงแข
แม่ดูแขขอบคุณครับ
ให้มะม่วงปู่2 ถุงจ้า
บุญด้วยนะครับคุณแม่ดูแขครับขอยิ่งให้ยิ่งได้เยอะๆนะครับคะแนนล้นเหลือครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋า
พันเท่าเป็นแสนเท่านะครับ เดี๋ยวกินมะม่วง เอาปูกินมะม่วงกันปู โอเคเฮ้ยพี่เจ
ขอแนะนำปู่เพิ่มเติมนะคะสาธุบุญกับคุณแม่ดวงแขด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับสาธุครับ โอเคนี่อยู่แอร์ส้มเลย
เอากล้วยให้ปู่ด้วย2ถุงมะม่วงอีกถุงหนึ่งกล้วย2มะม่วง1
ครับ
โอ้ปู่หมันตอนกลับ
ครับ
<laughs> ขอบพระคุณคุณแม่ดวงแขนะคะคุณแม่
ครับ
ณัชพรคุณพ่อเปรียวนะคะเมตตาปู่นะคะเพิ่มเติมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ให้ยิงได้เยอะๆนะครับ
มะม่วงถุงหนึ่งกล้วย2 ม่วงถุงกล้วย2นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
นะ ของคุณยายครบแล้วนะ
ของคุณยายครบแล้วนะคะ คุณยายนะคะ
ชอบมะม่วงครับจากลาพันธุ์มีครับ
กล้วย2ถุงนะคะ
อยู่โลกวันนี้เนาะ มันมวยเนาะวันนี้
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับปู่เดี๋ยวปู่มาเอานะคะ
ยิ้มได้เยอะๆด้วยครับ
เดี๋ยวปู่มาเอานะคะ
ยาวมะม่วงยาว
ผลไม้มีอะไรเหลือบ้างแม่ เหลือทุกอย่างทุกอย่างเลยค่ะคุณแม่ ทุกอย่างจ้ะแม่ยกเว้นมันแก้ว เดี๋ยวปอจดก่อนนะ แม่น้อยว่าหรือเปล่า
เอาไปที่ดุ้งแล้วนี่เอาเอ็นหน้าความต้อง
จ้ายายเมื่อเรายายไม่ต้องช่วยหรอกปู่อายุ92จ้ะ ยายโป้จะกลับแล้วใช่ไหม ยายจะกลับแล้ว แม่ไม่นี่แม่จดออเดอร์ไว้ในแอปเขียวก่อนนะเดี๋ยวปอยังไม่ได้ลอก เดี๋ยวไปลอกนะคะพอดีถือกล้องเลยไม่ถนัด มีค่ะข้าวโพดมีค่ะแม่มีค่ะแม่
วันนี้พวกให้
มีเยอะจ้ะแม่ พิมพ์มือเดียวมีไม่ถนัดเนาะ
ไม่รถมันช้า
เดี๋ยวป้าไปเอาอันนี้ไปไว้แป๊บนึง
โอเคโอเค
จะมียาดูเลย
มะม่วงเลือดได้
มีเยอะจ้ะแม่ พิมพ์มือเดียวไม่ถนัด
แล้วจ้ามะม่วง ชอบมะม่วงปู
มัมปูชอบมะม่วงใช่ไหม
นะครับ ครับ
เพิ่มทรัพย์เพิ่มทรัพย์
ครับ
เพิ่มทรัพย์กล้วยด้วย2ถุงคุณยาย
ครับ
เพิ่มทรัพย์ เพิ่มทรัพย์กล้วย2ถุง จากคุณแม่ซี เพิ่มทรัพย์จากคุณแม่ซีกล้วย2ถุงนะคะเพิ่มทรัพย์ กราบขอบพระคุณคุณแม่ซีเมตตาคุณยายเพิ่มทรัพย์นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ท่านไหนจะเพิ่มเติมให้บัวทองยายบัวลอยเปเล่
เอาอะไรอีกแตงโมขึ้นแล้วอะไรขึ้นอีกกล้วยเลยบ่
เปลี่ยนหาเปลี่ยนดอกกระนง
บุญเหลือได้เด้อ
บุญเหลือในเด้อขอค่ะ
เดี๋ยวมะม่วงหมดแล้วมะม่วงหมดแล้วปูมะม่วงหมดแล้วมะม่วงหมดแล้วครับ
มะม่วงหมดแล้วปู่เพิ่มเติมให้ปู่ได้นะคะ
ปูกินไหมกล้วยอ่ะ เอากล้วย
หมดเรียบตัว
ให้พวกเขาจัดพี่แชมป์ไม่เป็นไรหรอกพี่แชมป์ต้องไปทำงาน
แต่งงาน
อ๋อ ให้บอกให้อิน พาไปอาบน้ำ
ฝากวันดี3 กล่อง
พาไปอาบน้ำ
คือเรา
อ๋อข้าวเหรออ๋อ ข้าวหรือว่าข้าวโพด <laughs> อ๋อ <laughs> แม่บี แม่ถามหาข้าวเหรอปาเปาคิดว่าข้าวโพด ตกโพด คิดว่าโพด
แต่งเลย
มะม่วง2ถุงให้ปู่อ่ะ
ครับขอบพระคุณคร
โดเรมอนมีออเดัอร์ไหมมี1ออเดอร์จากย่านะคะคุณแม่
บ ครับมะม่วง ขอบพระคุณมากนะครับ
คิดว่าโพด
ความสุขนะครับ
เชิญบประกอง
บาทถุง
ต้องมีทุนกันนี่ชอบ
ขอบคุณด้วยนะครับสุขดีมีความสุขนะครับ
สว่าง
ขอให้เฮงๆครับ
คุณแม่เรนนี่นะคะ
ขอบคุณครับ
ไดมอนด์โดเรมอนมี1ออเดอร์นะคะย่า12มัดนะคะ
เอ๊ พูดโมจัก โมดก้อนเลย เป็นน้ำม่วงลองใกล้บอก
ว่างไม่ทุ่งก็ชอบ
สว่าง ขอบพระคุณมากนะครับ
คุณแม่สาสิธรนะคะเมตตาปู่นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ครับครับได้ครับ เดี๋ยวกินก่อนใจเย็นปูนี่กินมะม่วง ชอบมะม่วงครับปูนี่ ทางชลานี่ชอบมะม่วง
มะม่วง 2ถุงนะคะจากคุณแม่สสิธรนะคะ
ลูก
ฮ่าฮ่า ตันดีออนนอก
ขอบพระคุณมากนะครับ
ของคุณแม่สสิธรนะคะเมตตาปู่นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่สสิธรนะคะเมตตา
ขอบพระคุณมากนะครับ ให้ยิ้มได้เยอะๆนะครับขอบคุณมากนะครับ
มะม่วงให้ปู่นะคะเพิ่มเติมนะคะกราบขอบพระคุณนะคะแล้วก็เมื่อกี้นะคะของคุณพ่อเปรียวนะคะ
หมดถุงเลยเนาะ
กราบขอบพระคุณนะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ คุณพ่อเปรี้ยวให้กล้วย2ถุงลูก น้ำหวานคุณพ่อเปรี้ยวให้กล้วย2ถุงเอาเลยลูก เราถ่ายก่อนนะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อเปรี้ยวนะคะเมตตากล้วยให้น้องน้ำหวานนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ โอเคลูก ปู่ได้กลับบ้านหลายถุงปู่ไปถึงบ้านเลยตอนนี้ <laughs> ช้างชราเนาะอยากกินมะม่วงหวานๆท่านไหนจะเมตตาแจกหญ้าเพิ่มได้นะคะนี่นะคะตอนนี้มีอยู่8บ้านนะคะ ตอนนี้มีอยู่8บ้านนะคะวันนี้นะคะกันเกลาไปแล้วนี่คุณยายอยู่แต่คุณยายยังอยู่ ยายบัวลอยกันเกลานะคะตอนนี้มีอยู่8บ้านนะคะ กันเกลาไปวางทะลุแล้วนะคะคุณแม่ ท่านไหนจะเพิ่มเติมนะคะแจกหญ้าได้หนูนะคะคนลงพร้อมมากเลย คนลงพร้อมมากนะคะลงหญ้าน้องแชมป์เอาอะไร1ถุงคุณแม่มิ้นน้องแชมป์เอาอะไร กล้วยนะคะขอบพระคุณคุณแม่มิ้นนะคะเมตตายายบัวลอยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่น้องแชมป์นะคะ นี่นะคะมีบัวทองนะคะเปเล่นะคะบุญเหลีย นี่นะคะคุณแม่จ๋าที่ยังอยู่นะคะ
โอ้ทางนี้ทางนู้นละ
เพิ่มเติมได้นะคะ
ยกลงเลยปู อาปากเร็ว ดูเร็ว
อาโป
อาปากหน่อย
เป็นแม่เรนนี่นะคะให้อะไรโดเรมอน แตงหนึ่งม่วงหนึ่งนะคะอ๋อกราบขอบพระคุณค่ะ